โอ้ยตอนนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างอ่า
ใช่ อ่าตอนนี้ครับเราอยู่บนสปีดโบ๊ทนะฮะเรากำลังจะไป
ใช่เหรอไม่ใช่
<laughs> เอาผมก็จะผิดเองนะตอนนี้เรา อ่าตอนนี้เรากำลังจะไปที่เกาะ
ไม่ใช่ไปทะเลแหวกก่อนฮะ
ไปทะเลแหวกครับที่แถวแถวอะไรนะ
แถวกระบี่อ่ะ
แถวกระบี่ครับ
มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
เกาะไก่ครับ
มีตอนนี้มี
Snorkel right
สุนัข ซับ
Snorkel you know you know what's that mean man
ยา ยาเจออะไรแบบ
Snorkel right
จะหายใจทางจมูกไม่ได้นะ
Yeah.
หายใจทางจมูกไม่ได้นะ หายใจทางปากนะ เดี๋ยว
อ่า
และและ
ตอนนี้คนไทยต่อ
ไอ้ชู ชูชีพชูชีพ
ครับ เรามีอุปกรณ์ safe ความปลอดภัยครับเยอะแยะมากมายนะครับซึ่ง คุณปลอดภัยได้เต็มที่ครับ
สิ่งเดียวที่ไม่ปลอดภัยคือเรือลำนี้นะฮะ
ตอนนี้ครับมาเลยลำนึงนะฮะเดี๋ยวไปเจอเพื่อนที่เกาะแหวกลำนี้อาจจะไฮโซนิดนึงไม่มีหลังคานะครับแต่ว่าบรรยากาศเรารับรองสุดยอดกว่านะฮะแต่นั่งมากๆจะไม่ดีหัวจะไปขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย เอ้ามายังไง
ตอนนี้นะครับเราอยู่บนสปีดโบ๊ทนะฮะ
อีกแล้วสปีดโบ๊ทอีกแล้ว
เราใฝ่ฝันว่าจะขึ้นสปีดโบ๊ทนะตอนนี้ก็ถือว่าความเร็วน้อยอยู่ครับ
ข้างล่างเป็นไงบ้าง อันนี้แน่เลยทะเลแหวกอ่ะ
ใช่ใช่มั้ง
เราอยู่บนเกาะ
เขาเรียกทะเลแหวกมันไม่ใช่เกาะ
ทะเลแหวก ครับแต่ตอนนี้ก็ไม่แหวกครับ
แต่อ้าวเพื่อนหายไปไหน
ถ้าจะแหวก
จะเดินจะเดินจะแหวกก็ได้ครับแต่จม
เพื่อน
จะแหวกอีกทีก็ตอนสี่โมงเย็นนะครับซึ่ง
เดี๋ยว
ครับ
เรามาไม่ถูกเวลานั่นเอง
เพื่อน เพื่อนหาย เพื่อนแบงค์
เพื่อนหายแล้วไปนะครับ
เพื่อนแบงค์ เฮ้ย
กูดกูดกูด น้ำลึกเออน้ำใสจริง
<laughs>
ครับตอนนี้ครับอากาศหนาวผสมร้อนนะฮะร้อน
เอาสิกูร้อนตีน
ร้อนร้อนตี
เอาเลยโดนเลยโดนเลย
จะกระโดดเราจะกระโดดจาก
นี่ตรงนี้แหละ
ตรงนี้ตรงนี้
เพื่อนๆอยากจะฟังไหนครับ
อันนี้เขาก่อไก่นะฮะ
แต่ตอนที่ไม่มีกาให้
นี่คือเกาะไก่นะเพราะเรา
เปิดโหวตครับให้ใครให้ให้ใครโดดก่อนครับ
ตากล้องไหม
ไปแล้ว
เอาอีเอานี่ว่ากำลังจะด่าเลยนะเอาเลยเอาเลยทัดเอาเลย
อ่ะเปิดโหวตเปิดโหวต
เร็ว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 ทัดร้อนตีน
หนึ่ง จะตีลังกาดีไหมเนี่ย เอาท่าไหน
แล้วแต่เธอ
เราไม่กระโดดทางนี้ครับ โอเคครับ
เอาเลยเร็วเร็ว
ลบตัวเร็ว ไปนะครับบ๊ายบาย
ดูครับดูครับผมจะโชว์กายกรรมให้ดูครับ เดี๋ยวไป
กูร้อนตีน ท่าเยี่ยมมาก
กระโดดท่านี้ครับ
ว้า ท่าไหนวะเนี่ย
โอเค
นี่เรามาถึงเกาะมาลดีฟแล้ว
เกาะมาลดีฟครับซึ่ง
ซึ่งมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย
ต่างชาติเยอะมากครับเป็นฝรั่ง
เราก็
เรา
สังเกตดูจากรอบๆบริเวณสถาน
เราต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารครับเราจะมาซ้อมก่อนภาษาอังกฤษอ่ะ
ครับผม
เจอเจอกันจะทักทายกันว่า
โอ้ฮัลโหล
โอ้โห
เออสังเกตได้ครับว่าฝรั่งทุกคนจะมีห่วงยางของตัวเองนะครับ ซึ่งเขาฟังไม่รู้เรื่องมันเป็นไรครับ เราจะมีคุณแบงค์ครับเป็นผู้นำทางครับ
ครับเดี๋ยวเราจะต้องไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้เราภูมิใจกับไส้กรอก
ไส้กรอกเยี่ยเลยข้าวโพด
เอ้ยข้าวโพดฮะ
มูลค่าเท่าไหร่ครับ
ราคาคนไทยครับ
ราคาคนไทย
เท่าไหร่
สามสิบ
ราคาฝรั่ง
ถ้าฝรั่ง
สี่สิบ
เยสเค
ไม่ช่วยอะไรนี่ดีกว่าเป๊ปซี่ที่ถูกที่สุด
ครับ
เท่าไหร่ครับโค้กเท่าไหร่ครับ
แท็กซี่ ราคาคนไทยครับ
เท่าไหร่ครับ
สามสิบ
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าเราไปกินเกาะเมื่อกี้นี้จะห้าสิบทันทีเลยข้าวโพด
ใช่ครับ เราภูมิใจมากเดินผ่านตั้งหลายร้าน
<laughs> เจอคนอีสานบ้านเรา
ครับ